สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาดูนั่งดู ลุงย้ายมาแล้ว ศาลาหน้าบ้านลุงสอง ชิ้นย้ายมาแล้วค่ะ นี่มาอยู่นี่ค่ะ อยู่ข้างบ้านของลุง หน้าเล้าไก่ข้างบ้านนี้ค่ะ โอ้โห ทีนี้ค่ะ เย็นค่ะ เย็นแล้วก็ดูดี ดูดีมากเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เอฟ ซี จะมา แวะมาเยี่ยมมาชมหรือก็มันมีที่พักนั่งพักแล้วทีนี้ค่ะ ที่นั่งพักเย็นด้วยนะคะ มีร่มไม้อยู่หน้า ก็มีร่มต้นมะยม ต้นสักแล้วก็ต้นมะตะกบนี่ค่ะ นี่ค่ะ ที่ใหม่ของศาลาน้อยที่หน้าบ้านลุงพล ย้ายมาเสร็จแล้ว มาข้างเจ้าปู่ แล้วก็เรานั่งดูเจ้าปู่ นั่งชมเจ้าปู่ นี่ค่ะ ย่าหนิงก็มานั่งชมแล้วค่ะ นั่งชมเจ้าปู่ แล้วก็ดูภูเขา ทุ่งนา เอฟ ซี ก็มานั่งพักกินข้าว พักเหนื่อย เวลาผ่านมา เดี๋ยวนี้ก็พักกับเจ้าปู่เจ้าแม่ แล้วก็มานั่งพักผ่อนทานข้าวที่นี่ นี่ค่ะ ดีมากค่ะ ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคะ นะคะ จากหน้าบ้านย้ายมาแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อย ย่าหนิงก็ไม่ได้ไปไหน ถ่ายคลิปลุงย้ายทั้งครึ่งวันเลยค่ะ <laughs> เพราะมันมีอยู่สองท่อน ย้ายท่อนแรกมา แล้วก็ย้ายท่อนที่สองมา นี่ค่ะ
นี่นะครับ
ย้ายเรียบร้อยนะคะ
จะเป็นจุด แห่งใหม่เลยนะผมนะ
เราจะเดิน เราจะดูค่ะ นั่งชมเหมือนที่ว่าเลยค่ะ
ได้ทำการเปลี่ยนเสานะครับ เพื่อให้
หน้าเจ้าปู่เลยค่ะ
ฐานมีความมั่นคงแล้วก็ไม่โดนแบบว่าลมพัดแรงๆแล้วมันจะโยกเยกนะครับผมนะฮะ
เสร็จแล้วย่าหนิงก็จะไป
นี่นะครับเป็นบรรยากาศ
ถ่ายแถวบรรยากาศ
ที่นี่เลยนะครับผมนะฮะ
ของเจ้าแม่เรื่อยไป แล้วก็กลับมาให้ เอฟ ซี ดู ว่านี่ ย้ายมาตรงนี้ เอฟ ซี ก็ดูค่ะ ท่านที่ไม่เคยมาก็คงจะนึกออกนะคะ เพราะว่าถ่ายให้ดูทุกวันหน้าเจ้าปู่ นี่ค่ะหน้าเจ้าปู่ เจ้าปู่ ตรงนี้ ย้ายมาไว้หน้าเจ้าปู่ เวลามาจอดรถแล้วนั่งพักผ่อนทานข้าวได้นะคะ ที่พักของ เอฟ ซี นี่ค่ะ วันนี้ก็มี เอฟ ซี มาอยู่เยอะนะคะ นี่ก็กาญจนบุรีค่ะ ค่ะ มากันอยู่ค่ะ แม่ค้าก็กำลังชุมนุมกัน ชุมนุมกันจะย้าย จะขยับขยายเคลื่อนย้ายออกไป กำลังชุมนุมกันค่ะ ว่าจะย้ายวันไหน บางคนก็เริ่มเก็บของแล้วค่ะนี่ อย่างน้องคิวเขาก็เริ่มมาเก็บของแล้วค่ะ เก็บของออกแล้วค่ะ เก็บของแล้วจะย้ายต่อแล้วค่ะ ย้ายออกไปเลื่อนออกไปหรือว่าจะไงก็ยังไม่ทราบเลย นี่ค่ะ ของพี่พิมพ์ยังไม่มาเก็บเลย วันนี้ยังไม่มาเลย ย่าหนิงก็เสร็จแล้วค่ะ เหลือแค่จะตั้งใหม่ เหลือครึ่งหนึ่งค่ะ ตั้งใหม่ก็ได้ครึ่งเดียว ก็ประมาณสองเมตรนี่แหละค่ะ สองคูณสี่ค่ะ พออยู่ค่ะ นี่ค่ะ งั้นนี่ค่ะ เราจะมาดูช่วงนี้อีกนะคะ นี่ค่ะ ช่วงนี้อีกนะคะ อ่า งั้นคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ย่าหนิง ขอบคุณคำแนะนำ ขอบคุณที่ให้คำติเตือนย่าหนิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ